สวัสดีครับ อยู่กับผมครูชีบ้านรัก <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมครูชีบ้านรักหัตถมงคลฮะเข็มผมวัยรุ่นอย่างนี้นะฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย พี่ชิเล่นเกมเป็นปะเนี่ยจะบอกว่าผมเล่นเกมเป็นนะฮะผมและเกมที่ผมเล่นนะครับผมนั่นก็คือ FiveM นั่นเองครับผมสวัสดีครับเราอยู่กับประเทศเลียวไทยโอไทม์นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ประเทศนี้กันนะหมายถึงผมอะมาเล่นอยู่ประเทศนี้นะฮะผมสำหรับใครที่อยากเจอฮะมาเดี๋ยวผมพาดูว่าที่ประเทศมีอะไรบ้างฮะเราไปดูกันเลย นี่มีโต๊ะ craft อาวุธ นี่มีโต๊ะ craft อาวุธ craft skin craft แฟชั่นนะฮะผมแล้วก็ นี่ map เราค่อนข้างสวยค่อนข้างดีค่อนข้างจึ้งมาก ผมพาไปดูต่อไปก่อนอื่นขออนุญาตปรับหน้าจอนิดนึงเลื่อนหน่อย ปั๊บ ปึ๊บ นี่ครับโอ้โห ต้องบอกว่ามีรถให้ดูกันด้วยนะครับผมที่กาลาดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถ Battle Pass กาชานะครับผม donate นะครับโปรโมทนะครับผมแล้วก็รถอีเวนต์นะฮะผมนี่มีกันมาให้ดูจะได้ไม่ต้องสงสัยกันนะครับผมแล้วก็ยังมีโซนภาคให้เราอยู่ด้วยนะครับผม นี่ฮะจะพามาดูระบบฟาร์มนะฮะระบบฟาร์มที่นี่ค่อนข้างที่จะง่ายฮะแค่วิ่งเข้าตัวแค่นั้นพอ ไอ้พวกกระเสียมที่ถืออยู่นี่ไม่มีประโยชน์เราแค่วิ่งวิ่งชนอย่างเดียววิ่งชนอย่างเดียวนำซ้ำไม่พอนะครับดูครับกด E ค้าง มีฟาร์ม auto วิ่งเองอัตโนมัติ นี่แล้วก็มีท่าโพที่สุดมันเซ็กซี่มาก นะฮะผมนี่เลเบลแบบไทยแท้ไทยจ๋า โต๊ะครับทั่วไปฮะนี่มีอาวุธแค่คุณเข้ามาเล่นนะครับคุณก็สามารถมีอาวุธเล่นได้แล้วนะครับผมไม้พูออนไลน์ ไม้เบสออนไลน์นะครับผมแล้วก็ป่าฉลามออนไลน์นะครับผมนี่ก็สามารถเข้ามาได้เลยนำซ้ำนะฮะนี่คือจุดเด่นของเรานะฮะผมนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมเรามีงานเลี้ยงหมูด้วยและให้อาหาร auto นะครับผ มนี่เลี้ยงหมูไม่พอให้อาหาร auto ด้วย ไม่ต้องวิ่งตามไปให้อาหารนะฮะทุกสิ่งทุกอย่าง auto หมดนะครับผมรวมถึงนะฮะผมสามารถให้อาหารผ่านแท็บเล็ตได้เลยนะครับนี่ฮะเป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรียวไทโอไทม์ครับพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็ใครที่ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสาย story นะฮะผมนี่เรามาดูเมนู F7 กันเลยดีกว่านะครับผมนี่เห็นไหมถ้าคุณดูเมนู F7 ครับนี่ฮะมี Boost FPS ด้วยนะครับในประเทศเราครับคุณสามารถเปิด Boost FPS ได้สำหรับใครที่เล่นแล้วคอมไม่ลื่นหรือคอมที่ค่อนข้างที่จะติดขัดนะฮะมีการอาการกระตุกขึ้นมาเราก็มี Boost FPS นะครับให้ทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ Boost FPS ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายฮะมีขึ้นหน้าเลยเพียงแค่ท่านกด F7 นะครับผมแล้วก็ยังมีในเรื่องของ Respawn ครับ สามารถกลับ map ตรงกลางได้นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของ Donate หน้า Donate ง่ายดายมากนะครับผมกรอบทวิต Weapon Skin online reward ฮะนี่เพียงแค่ท่านออนไลน์ครบตามจำนวนชั่วโมงที่บอกชั่วโมงว่าสั้นชั่วโมงที่บอกครับท่านก็สามารถนี่ รับของออนไลน์ได้เลยนะครับผมนี่ตามนี้เลยครับสำหรับ F7 นะครับผม แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Battle Pass ด้วยนี่จุดเด่นสำคัญเลย Battle Pass ของเรานะครับนี่เห็นไหมมี quest อยู่ข้างๆนะครับผมแล้วก็ท่านก็สามารถกดรับ Battle Pass ได้นะครับผมนี่ตามไปมีทั้งหมด 20 เวลทุกคน ผมบอกเลยว่า รถ Battle Pass โคตรแรง แล้วก็ในเรื่องของ F7 นะครับยังไม่บ่นอย่างนั้นครับใครที่เป็นสายชอบ training ชอบ การวิวาทนี่ training ของเราจุดเด่นมาก สามารถเข้าผ่านตรงนี้ได้เลยนี่มี training เป็นของตัวเองแล้วก็จะได้ไม่ปนสคริปต์ของคนอื่นด้วย เล่นประเทศไหนก็สคริปต์นั้นไปเลยเรามักจะบ่นกันใช่ไหมวัยรุ่น FiveM อ่ะโอ้ยไปเล่นสคริปต์นู้นสคริปต์นี้ กลับมาเล่นประเทศตัวเองสคริปต์ไม่เหมือนกันโอ้ยสคริปต์แตกต่างกันอะไรอย่างนี้จบปัญหาครับ ใน Real Time O Time นะครับผมต้องบอกว่ามี training นะครับผมในตัวเลยและหนำซ้ำนะครับถ้ากดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเราสามารถเลือก map ได้ว่าเราจะไป map ไหนนะครับผมแล้วก็มีโซนซ้อม boost FPS เอ้ย NPC FPS อะไรล่ะ <laughs> จะไป boost FPS อีกแล้ว boost NPC ด้วยนะครับผมนี่สะดวกสบายมากแล้วมีมิติให้เลือกด้วยเป็นไงธรรมดาที่ไหน นี่นำซ้ำครับสามารถมีเสื้อผ้าให้ใส่ด้วยแล้วก็เข้ามานี่ต้องบอกว่ามีอาวุธเลยนะฮะนี่เห็นปะมีอาวุธเข้ามาอาวุธ training ฮะนี่แล้วเวลากดออกกดยังไงกด F7 อีกครั้ง training แล้วก็ออกจาก training นะ ง่ายดายจบ อาวุธฟาร์มง่าย จะใครจะขึ้นอาวุธก็ฟาร์มง่ายนะครับผมโอ้โห นี่ประเทศเพิ่งเปิดฮะไม่ต้องกลัวฮะว่าจะฟาร์มตามแก๊งไม่ทันฮะเพราะว่าประเทศเพิ่งเปิดฮะแนะนำเลยตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เรียลไทโอไทม์นะครับผมก็เข้ามากันได้นะครับผมก็มีกิจกรรมให้เล่นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็ยิ่งเสาร์อาทิตย์กิจกรรมที่แอดมินจัดนี้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับผมเรามีสภามีการขึ้นแก๊งมีการ support แก๊งนะครับผมรวมไปถึง MC และครอบครัวด้วยใครที่ไม่อยากขึ้นแก๊งก็สามารถมาเล่น MC หรือมาเล่นครอบครัวกันได้นะครับผมแล้วก็ยังมีในเรื่องของสวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรืออื่นๆก็ได้ครับผม นี่ มา แล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย ขออนุญาตไปฟาร์มก่อนครับ นี่ ขออนุญาตฟาร์มก่อน รวย OC ไม่ได้ก็รวยมัน IC นั่นแหละไปฟาร์มกันต่อเก็บงาช้างทำอาวุธตีอาวุธ จัดไป